สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะอูอยู่ที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่หาดป่าตองนะคะว่าจะครึกครื้นมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ